โดนอีกโดน โดน โอ้ยครับก็สวัสดีครับวันนี้มีโอ fishing ครับวันนี้มาอยู่หมายธรรมชาติหรือหมายข้างทางเช่นเดิมครับวันนี้ออกมาตกชิงหลิวนะครับ ในระยะ2 เมตร 7นะครับ แนะนำอุปกรณ์เลยไหม อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้เป็น เดี๋ยวไปดูกันว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เป็นไงครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้เป็น W h y b i n ไผ่ข้อดำนะครับ สายเป็น Maxima นะครับนี่ Maxima ตัวเบ็ดของ Mr. LC ครับเบอร์8เบอร์8นะครับสาย Maxima เมนเป็น6นะครับนี่6ชิงจะเป็นนี่ เป็นประมาณนี้เห็นไหม ชิงเป็น2ชิงเป็น4นะครับ ทุ่นที่ใช้เป็นของนัตเตอร์นะครับอาจารย์ผมเอามาใช้นะครับเป็นทุ่นที่ เพิ่งมาถึงมือนะครับในเมื่อไม่กี่อาทิตย์ ก่อนที่จะถ่ายคลิปนะครับ นี่สวยๆนะครับ วันนี้ตกเป็นคาตาเซเชียบเป็น2ตะขอนะครับ นี่ เป็น2ตะขอครับตกหมายธรรมชาตินะครับวันนี้นี่หมายธรรมชาติ หมายคลองนะครับ ก็ตัวเหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้เป็นเจ้าตัว เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผีกระซิบนะครับ นี่ซองมันสะท้อนแสงนะครับนี่เป็นผีกระซิบ เดี๋ยวผมขึ้นโลโก้ให้ อันนี้มีจัดจำหน่ายอยู่กับผมนะครับด้วยแล้วก็อยู่ที่บ่อวันว่างๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่เข้าไปตกบ่อวันว่างๆแล้วสนใจเจ้าตัวเหยื่อนี้ครับเข้าไปซื้อจัดจำหน่ายผมจะจำหน่ายเข้าไปซื้อได้เลยครับราคาก็โอเคครับ โอเคเลย ผสมกับขนมปังผสมกับลำก็ได้นะครับ ขนมปังก็ขนมปังโลเหยื่อครึ่งซองเนี่ยครับไปเดี๋ยวค่อยเริ่มตกกันเดี๋ยวตั้งกล้องอะไรให้เรียบร้อยก่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจะเริ่มตกกันเลยนะเหยื่อคือผสมเรียบร้อยละทุกอย่าง เรียบร้อยหมดนะครับลงเหยื่อผสมหมดแล้วจะมีตัวหนึ่งเป็นขนมปังเหมือนเดิมครับจับจิปั้นเม็ด เดี๋ยวถ้ายังไง แต่ผมลงไปไม้แรกผมจะมีอาการนะครับ วันนี้เอาเครื่องเจ้าจำนวนนับจำนวนปลามาด้วยครับเพราะว่า ผมมาซ้ำหมายเนี้ยเป็นหมายรอบที่2นะครับ รอบแรกก็คือแบบตัวเดียวอะไรเงี้ย มันเหมือนจะกินยากนะครับแต่มันเข้าจำหลายตัวอยู่ เหมือนจะกินยากนะครับแต่ว่า มันก็มีอาการกินอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ แป๊บนึงนะ เนี่ย ใช้ทุ่นเป็นหางกวงนะครับหาง1 มิล body 5 มิลนะครับ ความยาว body นี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับจำไม่ได้ละ มีอาการครับ ผมพูดเลยตรงที่ผมตกอ่ะ ผมพูดนะผมมาอ่อยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้มันทอดแหยากผมเลยมาอ่อยไว้ นะเห็นปะมีอาการเนี่ย ตกเป็นคาตะซูระชินะ ตรงนี้ อย่างที่ผมบอกครับ อาการแบบ ไม่ขาดว่ะ กินไม่ขาด ถามว่ามันมีตัวไหมมีครับ ตัวมันเล็ก น่าจะเล็กครับ ไหลจมมิดวัดไม่อยู่อะไรเงี้ย9 โมงจะ10 โมงนะครับ โดน โอ้ตะเพียนครับ นี่ตะเพียนนะครับมีไซส์อยู่ นึกว่าตัวเล็กนะครับเมื่อกี้ ไซส์อยู่ครับ เดี๋ยวนะมันกินไข่แตกแล้ว โอเค นั่งวัดอยู่ตั้งนานนะครับ โดนอีกโดนอีก โอ้มีไซส์ อึ๊บ เฮ้ยมีไซส์ โอ้ยสวย อุ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เนี่ยเวลาผมไม่ได้กระชังออกมาจะประมาณนี้ครับ มีไซส์ครับ ไซส์ประมาณเกือบฝ่ามือครับ แต่เป็นโรคเหมือนกันครับเป็นโรคลายแดงพวก เห็บแดงครับ หมัดแดงหมัดแดงครับพวกนี้เรียกว่าหมัดแดงได้นะครับ สองไม้แรกยังโดนแบบ หลายๆไม้ละ โอเค มาอีกตัว รัวๆครับมาเป็นฝูง มาเป็นฝูงครับ เนี่ยครับมันจะเป็นแดงๆอยู่ตามท้องอยู่ตามอะไรครับเป็นหมดครับ ปลาธรรมชาติก็เป็นนะครับ ปลาบ่อก็ ไม่แน่ใจนี่ต้องบอกว่าแล้วแต่ที่ครับ แต่ที่บ่อวันว่างๆนะครับก็ บางตัวที่เป็นก็ <laughs> มีตายไปบ้างนะครับ มันหัวเดี๋ยวนี่จะหมดครับ การมันเริ่มแบบเงียบเริ่มไม่เดินเริ่ม ไอ้นี่แล้วนะครับ เอ๊ะ ตามที่สี่จะมาไหม เกี่ยวไปไงลู นับได้ไหมเนี่ย นี่ครับปลาที่มันกวนๆก็พวกมันเนี่ยครับ ปลานิลนะครับ ลูกปลานิล กวนๆเบ็ดครับ ครับ จบคลิปพอดี เลยครับ ก็คลิปนี้ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โอ๊ตฟิชชิ่ง ด้วยครับ ก็วันนี้ก็4แต้มนะครับนี่มีหลักฐานยืนยันตัวที่4ขอนับด้วยครับเป็นปลาเกี่ยวนะครับนี่4แต้ม <coughs> มีตะเพียนไซส์อยู่นะครับ ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเจ้าแล้วก็ฝากเจ้าตัวเหยื่อผีกระซิบไว้ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกน้องใจนะแล้วก็ตัวทุ่นของนัตเตอร์นะครับนัตเตอร์เป็นช่างทำทุ่นนะครับผมเรียกว่าอาจารย์เตอร์แล้วกันอาจารย์เตอร์เป็นช่างทำทุ่นช่างคนหนึ่งของคนไทยนะครับ ที่ ซื่อสัตย์นะครับผมอาจจะไม่รับประกันไม่ได้แน่นอนแต่ผมว่าผมมาสั่งหลายรอบมากนะครับโอนตังไปก่อนด้วยซ้ำ ครับ ใครยังไม่ไว้ใจนัตเตอร์นะครับก็ ลองทักคุยลองปรึกษาได้นะครับเรื่องธงเรื่องทุ่นนะแกรับทำนะครับ สามารถบิวได้สั่งทำได้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ